วันนี้เราจะมาลองเล่น New Blynk สองจุดศูนย์ ที่มาแทน Blynk ตัวเก่าที่เลิกพัฒนาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมในช่อง JAKK DIY นะครับ เนื่องจากว่า Blynk ตัวเก่านั้นเลิกพัฒนาไปแล้ว และไม่อนุญาตให้เรา create new account แล้วนะครับ แต่ก็มีวิธีแก้ปัญหาสำหรับคนที่ยังต้องการใช้งาน Blynk ตัวเก่าอยู่ ซึ่งผมก็เคยทำคลิปไว้แล้ว สามารถกดเข้าไปดูได้ตามลิงก์ที่มุมขวาบนนะครับสำหรับ Blynk ตัวใหม่ก็จะมีแอปพลิเคชันอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Blynk IoT ซึ่งแยกออกมาเป็นคนละตัวกับแอป Blynk ตัวเก่าเลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีก็ให้เข้าไปดาวน์โหลดและติดตั้งแอปตัวนี้กันก่อนนะครับ จากนั้นก็เปิดแอป Blynk IoT แล้วก็เลือก Sign Up เพื่อสมัครใช้งานใหม่กันก่อนนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเคยมีบัญชีกับ Blynk ตัวเก่ามาก่อนหน้านี้แล้ว ก็จำเป็นต้องสมัครเพื่อใช้งานใหม่อยู่ดีนะครับ เพราะ Blynk ทั้งสองตัวนี้เขาเป็นคนละตัว คนละแพลตฟอร์ม และคนละเซิร์ฟเวอร์ไม่มีความเชื่อมโยงกันนะครับ ก็ให้กรอกอีเมลของเราเข้าไป เลือก I agree แล้วก็กด continue นะครับ จากนั้นทาง Blynk เขาจะส่งลิงก์ไปให้เราทางอีเมลเพื่อตั้ง password นะครับ ก็ให้เปิดอีเมลขึ้นมาแล้วก็เลือก create password จากนั้นก็ตั้ง password นะครับ เสร็จแล้วก็กด next ใส่ชื่อของเราเข้าไปแล้วก็กด done นะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาที่หน้าเว็บเพจเพื่อที่จะสร้างเทมเพลตหรือโปรเจกต์ของเราแล้วนะครับ เราสามารถสร้างในหน้านี้ของมือถือได้เลย แต่จอมือถือค่อนข้างเล็กทำให้ไม่ค่อยถนัด เดี๋ยวผมจะไปทำในคอมพิวเตอร์แทนนะครับ ในคอมพิวเตอร์ก็ให้เปิดเว็บเบราว์เซอร์เช่น Google Chrome ขึ้นมาแล้วก็เข้าไปที่ blynk dot cloud จากนั้นก็ให้ล็อกอินด้วยอีเมลและ password ที่เราเพิ่งสมัครไปเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็กดล็อกอินนะครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วก็ให้กดไปที่ปุ่ม Template ตัวนี้นะครับ จากนั้นคลิก New Template เพื่อสร้างเทมเพลตหรือโปรเจกต์ใหม่นั่นเองนะครับ ตรงช่อง Name ก็ให้ใส่ชื่อโปรเจกต์ของเราเข้าไป ผมจะทดลองกดสั่งงาน แอล อี ดี ผ่านปุ่ม Button ตรงนี้ผมก็จะตั้งชื่อเป็น แอล อี ดี Blink นะครับ ต่อไปในส่วนของฮาร์ดแวร์ก็ให้เลือกให้ตรงกับบอร์ดที่เราใช้งาน ตรงนี้ผมเลือกเป็น esp แปดสองหกหก เพราะผมใช้บอร์ด nodemcu Connection Type ก็ให้เลือกเป็น Wi-Fi นะครับ ในส่วนของ Description ก็ให้ใส่คำอธิบายของโปรเจกต์ของเราเข้าไป หรือจะเว้นไว้แบบนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม Done ตอนนี้เราก็จะได้โปรเจกต์ที่ชื่อว่า แอล อี ดี Blink ขึ้นมาแล้วนะครับ สังเกตที่ด้านบน ตอนนี้เราอยู่ที่เมนู Info นะครับ ที่หน้านี้ก็จะมีรายละเอียดโปรเจกต์ของเราซึ่งสามารถปรับแก้ได้ เช่นไอคอนของโปรเจกต์นะครับ ทางด้านขวามือจะมีส่วนของ Firmware Configuration ที่เราจะต้อง Copy แล้วนำไปวางไว้ในโค้ด Arduino ของเรานะครับ ในส่วนของ Category ก็ให้เลือกใส่ประเภทของโปรเจกต์ ตรงนี้เขาบอกว่าจะเอาไว้ใช้ประโยชน์ในกรณีที่เราต้องการควบคุมเป็นกลุ่มหรือควบคุมโดย Alexa Google Assistant นะครับ ผมเลือกเป็น Light ก็แล้วกันนะครับ จากนั้นก็กด Save มาดูเมนูถัดไปนะครับ คือ Metadata ตรงนี้จะเป็นรายละเอียดของโปรเจกต์ของเรานะครับ ต่อไปเป็นเมนู Data Stream ตรงนี้คือส่วนที่เราต้องสร้างตัวแปรที่จะใช้งานในโปรเจกต์ของเรานะครับ ก็ให้คลิกที่ Edit ก่อน แล้วก็เลือก New Data Stream นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้จะไม่มี Digital Pin ให้เราเลือกเหมือน Blynk ตัวเก่าแล้วนะครับ ก็คือที่ Blynk ตัวใหม่เขาจะไม่มี Digital Pin ที่ผูกไว้กับฮาร์ดแวร์หรือว่าบอร์ดของเราเพื่อสั่งงานไปที่ขานั้นๆตรงๆแล้วนะครับ จะมีแค่ Virtual Pin ให้เลือกใช้งานแล้วเราต้องไปเขียนโค้ดเพื่อรับสถานะของ Virtual Pin เพื่อไปสั่งงาน pin ของ เอ็ม ซี ยู ของเราต่อไปนะครับ ก็ให้เลือก Virtual Pin นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ ผมตั้งเป็น แอล อี ดี Pin นะครับ ตรงช่องของ pin ก็จะมี Virtual Pin ให้เราเลือกทั้งหมด สองร้อยห้าสิบหก ตัว ตั้งแต่ วี ศูนย์ จนถึง วี สองร้อยห้าสิบห้า นะครับ ผมเลือกเป็น วี ศูนย์ นะครับ ในส่วนของ Data Type ก็ให้เลือกเป็น Integer นะครับ เพราะสถานะของ Button ที่ผมใช้จะเป็นได้แค่ ศูนย์ กับ หนึ่ง นะครับ เลือก Max Min Value เป็น ศูนย์ และ หนึ่ง นะครับ จากนั้นก็ใส่ค่า Default หรือค่าเริ่มต้นให้เป็น ศูนย์ เสร็จแล้วก็กด Create นะครับตอนนี้ผมจะมี Data Stream ไว้ใช้งานในโปรเจกต์แล้ว หนึ่ง ตัว ชื่อว่า แอล อี ดี Pin เป็น Virtual Pin วี ศูนย์ นะครับ ซึ่งโปรเจกต์นี้ผมจะควบคุม แอล อี ดี หนึ่ง ดวงด้วย Button หนึ่ง ตัว การสร้าง Data Stream แค่ หนึ่ง ตัวนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ ก็กด Save ไปนะครับ ที่เมนู Event ก็จะเป็นการแสดงเหตุการณ์ต่างๆ ตอนนี้มี สอง ตัวคือเมื่อบอร์ดของเราออนไลน์และออฟไลน์ ตรงนี้ก็ยังไม่ต้องแก้ไขอะไรนะครับ ต่อไปให้คลิกไปที่เว็บ Dashboard นะครับ ที่หน้านี้เราจะสามารถสร้างโปรเจกต์บนหน้าเว็บ เพื่อควบคุมและมอนิเตอร์สถานะต่างๆของโปรเจกต์ของเราได้จากที่หน้าเว็บเลยนะครับ ผมก็จะสร้างเว็บ Dashboard ไว้เพื่อควบคุม แอล อี ดี ผ่านทางหน้าเว็บด้วยนะครับ โดยคลิกไปที่ Edit จากนั้นก็ลากสวิตช์มาไว้ที่หน้าเว็บ Dashboard แล้วก็กดเข้าไปเพื่อตั้งค่านะครับ Title ผมตั้งชื่อว่า แอล อี ดี ในส่วนของ Data Stream ก็ให้คลิกเพื่อเลือกให้ปุ่มนี้ลิงก์เข้ากับ Data Stream ที่เราได้สร้างไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีให้เลือกแค่ตัวเดียวคือ แอล อี ดี Pin วี ศูนย์ นะครับ จากนั้นก็กด Save ไปนะครับ ต่อไปที่เมนู Mobile Dashboard จะเป็นการสร้างโปรเจกต์ซึ่งต้องทำในมือถือเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นที่หน้าเว็บตรงนี้โปรเจกต์ของเราก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คลิกไปที่ Template เปิดโปรเจกต์ของเราขึ้นมาแล้วก็กดปุ่ม Copy ในส่วนของ Firmware Configuration เพื่อนำไปวางในโค้ด Arduino นะครับ ที่หน้าโปรแกรม Arduino ก็ให้เช็คก่อนนะครับว่าเราติดตั้ง Library ของ Blynk แล้วหรือยัง โดยเลือกไปที่ Sketch Include Library และ Manage Library นะครับ จากนั้นก็พิมพ์คำว่า Blynk เข้าไปตรงช่องค้นหานะครับ ก็จะมี Library Blynk ขึ้นมา ถ้ายังไม่ install ก็ให้กด install ได้เลยนะครับ ตรงนี้ของผมติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะกดปิดไปนะครับ ต่อไปให้ไปเลือก Example Project ออกมา โดยเข้าไปที่ไฟล์ Example Blynk blynk edgent แล้วเลือก Agent esp แปดสองหกหก นะครับ เมื่อเปิดมาแล้วก็ให้นำ Firmware Configuration ที่ Copy มาจากหน้า Template ที่สร้างมาวางทับโค้ดในบรรทัดที่ สาม และ สี่ ได้เลยนะครับ จากนั้นในฟังก์ชัน Setup ผมจะต้องทำการ Set Pin Mode เพื่อเป็น Output สำหรับขาที่ต่อ แอล อี ดี ซึ่งผมใช้ ดี สี่ เพราะมี แอล อี ดี Built-in สีน้ำเงินติดมากับบอร์ดอยู่แล้วไม่ต้องต่อ แอล อี ดี เองนะครับ จากนั้นผมก็ต้องเขียนโค้ดในส่วนของการรับสถานะของ Virtual Pin วี ศูนย์ จากแอป โดยสร้างฟังก์ชัน Blynk Write ตัวนี้นะครับ และก็เขียนโค้ดเพื่อรับสถานะของ วี ศูนย์ ผ่านทางตัวแปร val หรือ value นะครับ บรรทัดต่อมาผมจะสั่งงานขา ดี สี่ ให้มีสถานะตรงกันข้ามกับตัวแปร value นะครับ เนื่องจากว่าบนบอร์ดมีการต่อวงจร แอล อี ดี เป็นแบบ sync คือ แอล อี ดี จะติดเมื่อสถานะของขา ดี สี่ เป็นศูนย์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องมีการกลับสถานะหนึ่งครั้งเพื่อให้ แอล อี ดี ติดดับตามสถานะของปุ่มนะครับ เสร็จแล้วก็กดอัปโหลดได้เลยนะครับ ตอนนี้จะสังเกตเห็นว่าผมไม่ต้องใส่ชื่อ Wi-Fi และ Password ที่จะให้ nodemcu เชื่อมต่อนะครับ เพราะหลังจากอัปโหลดเสร็จแล้ว nodemcu เขาจะปล่อย Wi-Fi ออกมา จากนั้นเราจะต้องใช้แอป Blynk เชื่อมต่อเข้าไปเพื่อตั้งค่าชื่อ Wi-Fi และ Password ที่จะให้ nodemcu ของเรานั้นเชื่อมต่อนะครับ เมื่ออัปโหลดเสร็จแล้ว nodemcu ก็จะปล่อย Wi-Fi ออกมา ต่อไปก็ให้เปิดแอป Blynk ขึ้นมานะครับ แล้วเลือกไปที่ Add New Device เพื่อทำการเพิ่มอุปกรณ์ของเราให้เชื่อมต่อกับโปรเจกต์ของเราในแอป Blynk นะครับก็จะมีให้เลือกอยู่ สาม วิธี แล้วเลือก Connect to Wi-Fi จากนั้นก็กดปุ่ม Ready เพื่อสแกนหา Wi-Fi แล้วก็จะเจอ Wi-Fi ที่ชื่อว่า Blynk แล้วก็ตามด้วยชื่อโปรเจกต์ของเรานะครับ ก็ให้กดไปที่ชื่อ Wi-Fi เพื่อเชื่อมต่อกับ nodemcu ก่อนนะครับ จากนั้นแอปจะให้เราเลือก Wi-Fi ที่ต้องการให้ nodemcu เชื่อมต่อ ก็ให้เลือก Wi-Fi ที่เราต้องการป้อน Password เข้าไปแล้วก็กด Continue นะครับ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วเราจะมาอยู่ที่หน้า Configuring Device ซึ่งสามารถแก้ไขชื่อ device ได้นะครับ ถ้าเราต้องการ เสร็จแล้วก็ให้กด Continue นะครับ เมื่อมาถึงหน้านี้แล้ว ต่อไปเราจะไปสร้าง Mobile Dashboard เพื่อควบคุมอุปกรณ์ของเรากันนะครับ ให้กดไปที่รูปประแจที่มุมขวาบนนะครับ จากนั้นก็ให้เลือก Widget ออกมาใช้งานเหมือนกับ Blynk ตัวเก่านะครับ การเข้าไปเลือก Widget ก็สามารถทำได้ สอง แบบ คือกดไปที่ขีด สาม ขีดที่มุมขวาบน หรือกดไปที่ตรงที่ว่างตรงกลางจอของเราได้เลยนะครับ ที่หน้า Widget Box จะเห็นว่า Blynk ตัวใหม่นี้จะไม่ใช้ Energy แล้วนะครับ แต่จะจำกัด Widget ที่เราสามารถใช้งานได้ในกรณีที่เราใช้เวอร์ชันฟรีนะครับ ส่วน Widget ที่มีข้อความว่าอัปเกรด คือ Widget ที่เราจำเป็นต้องจ่ายเงินก่อน เพื่อที่จะได้ใช้งานนะครับ เมื่อกดเข้าไปดูก็จะมีจำนวนเงินที่ต้องจ่ายตามนี้นะครับ เมื่อเลื่อนลงไปดูก็จะเห็นว่ามี widget ที่ใช้งานได้สำหรับเวอร์ชันฟรีอยู่แค่ไม่กี่ตัวนะครับ แต่สำหรับโปรเจกต์นี้ผมจะเลือกใช้ Button ซึ่งสามารถใช้ได้ในเวอร์ชันฟรีนะครับ เมื่อเลือกออกมาแล้วก็ให้กดเข้าไปเพื่อตั้งค่า ซึ่งก็จะคล้ายๆกับ Blynk ตัวเก่านะครับ แต่จะแตกต่างกันตรงที่ Blynk ตัวใหม่นี้จะใช้ Data Stream แทน Pin นะครับ ก็ให้กดเข้าไปเลือก Data Stream แอล อี ดี Pin สำหรับ Button ตัวนี้นะครับ เลือกโหมดเป็นสวิตช์ จากนั้นก็กดย้อนกลับ แล้วก็กดปุ่มย้อนกลับที่มุมซ้ายบนอีกทีเพื่อออกไปที่หน้าควบคุม ตอนนี้เราก็จะสามารถสั่ง แอล อี ดี ปิดเปิดได้แล้วนะครับ และสำหรับ Blynk ตัวใหม่นี้จะมีอีกหนึ่งฟีเจอร์ คือเราสามารถเพิ่มปุ่มกดไว้ที่หน้าแรกของแอป Blynk หรือที่เรียกว่าหน้า Home Screen เพื่อกดสั่งงานจากตรงนั้นได้เลย โดยที่ไม่ต้องกดเข้ามาสั่งงานในโปรเจกต์ในหน้านี้นะครับ ก็ให้กดปุ่มกากบาทเพื่อกลับไปที่หน้า Home Screen ก่อนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้า Home Screen แล้วนะครับ ก็จะมีโปรเจกต์ทั้งหมดของเราโชว์อยู่ที่หน้านี้นะครับ ก็ให้กดเครื่องหมายประแจที่มุมขวาบนเพื่อเข้าไปที่หน้า Developer Mode จากนั้นก็กดไปที่โปรเจกต์ของเราค้างไว้นะครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วก็ให้กดไปที่จุด สาม จุดตรงมุมขวาบน แล้วก็กด Change Tile Type นะครับ ที่หน้านี้ก็จะมีหลายประเภทให้เราเลือกเพื่อให้เข้ากับสิ่งที่เราจะใช้งานนะครับ เช่น Key Value Button Level Color นะครับ ในโปรเจกต์นี้ผมจะเลือก Button ออกไปเพื่อกดสั่งงาน แอล อี ดี จากหน้า Home Screen ได้เลยนะครับ เมื่อเลือกแล้วก็ให้ทำการผูกปุ่มไว้กับ Data Stream ที่เราต้องการสั่งงาน ซึ่งโปรเจกต์นี้ผมมี Data Stream อยู่แค่ตัวเดียวคือ แอล อี ดี Pin เพราะฉะนั้นผมก็จะเลือกผูกไว้กับ แอล อี ดี Pin นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่าง เราสามารถเปลี่ยนไอคอนที่จะใช้แสดงผลได้ ก็ให้เลือกไอคอนที่เราต้องการนะครับว่า Off State จะให้แสดงไอคอนอะไร On State จะให้แสดงไอคอนอะไร ผมเลือกเป็นหลอดไฟตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายกากบาทออกไปนะครับ ตรงนี้ผมเจอปัญหาว่าค่าบางอย่างที่ผมตั้งไว้เมื่อสักครู่นี้หายไป เช่นไอคอนที่ใช้แสดงตอน Off State และ On State ที่ผมเลือกหลอดไฟไว้เปลี่ยนกลับไปเป็นตัวเดิมนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าผมใช้ไม่เป็นหรือว่าเป็นปัญหาที่ตัวแอปเองนะครับ ผมก็ลองเข้าไปตั้งใหม่ซ้ำๆแบบเดิมดูจนกว่าจะได้นะครับ เมื่อตั้งค่าได้แล้วที่หน้า Home Screen ของเราจะมีปุ่มกดให้กดเพื่อสั่งงานได้ โดยที่ไม่ต้องกดเข้าไปที่หน้าโปรเจกต์นะครับ แต่ข้อจำกัดคือเราสามารถเลือกปุ่มออกมาได้แค่ปุ่มเดียว กรณีที่โปรเจกต์ของเรามีหลายปุ่ม ก็ให้เลือกปุ่มที่สำคัญที่สุดนะครับ หากต้องการเข้าไปสั่งงานที่หน้าโปรเจกต์ก็ให้กดไปที่ว่างไม่ให้โดน button ตรงกลางนะครับ เราก็จะสามารถสั่งงาน แอล อี ดี จากที่หน้านี้ได้เช่นกัน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่กำลังสนใจอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ